สวัสดีค่ะ น้องๆ หนูๆ ที่น่ารักทุกคน วันนี้เรากลับมาดูโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเซตกันต่อ วันนี้โจทย์ของเราบอกว่า มีเซตอยู่ 3 เซตนะคะ คือ A B C แล้วก็มีกำหนดเงื่อนไขมาให้นะคะ สัญลักษณ์แบบนี้น้องๆ รู้ไหมคะว่าสัญลักษณ์เหล่านี้คืออะไร สัญลักษณ์ N และวงเล็บ A แบบนี้ก็คือจำนวนสมาชิกของเซต A นะคะ บอกว่าจำนวนสมาชิกของเซต A เนี่ยมีอยู่ 20 จำนวนสมาชิกของเซต B มีอยู่ 25 จำนวนสมาชิกของเซต C มีอยู่ 15 และก็บอกว่าจำนวนสมาชิกของ A intersect กับ B ก็คือส่วนที่ซ้ำกันระหว่าง A กับ B มี 4 จำนวนสมาชิกของ A intersect กับ C มี 6 จำนวนสมาชิกของ B intersect กับ C มี 8 และสุดท้ายจำนวนสมาชิกของ A intersect B intersect C คือส่วนที่ซ้ำกันของเซต A เซต B และเซต C เนี่ยมีอยู่ 2 อยากรู้ว่าจำนวนสมาชิกของ A ลบ B union กับ C เนี่ยจะมีจำนวนเท่ากับเท่าใด วิธีการแก้ปัญหาในลักษณะแบบนี้ พระเอกของเราก็คือแผนภาพของเวนออยเลอร์นะคะ ในการวาดแผนภาพของเวนออยเลอร์เราจะต้องรู้ว่าในเอกภพสัมพัทธ์ของเรามีเซตที่เกี่ยวข้องอยู่กี่เซต ในที่นี้มีกี่เซตคะ มีอยู่ 3 เซต เราก็จะวาดรูปแผนภาพออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่ 3 เซตนะคะ ลักษณะแบบอะไรคะ ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณ จากนั้นในการนำจำนวนสมาชิกมาใส่ในแต่ละช่องตรงนี้นะคะ วิธีการก็คือเราจะดูจำนวนสมาชิกที่ลงที่ช่องใดช่องหนึ่งเพียงช่องเดียว อย่างเช่น อันแรกบอกจำนวนสมาชิกของเซต A มี 20 เซต A เนี่ยคือวงกลมสีแดงตรงนี้ จะเห็นว่าในวงกลมสีแดงตัวนี้เนี่ยมันมีอยู่ 4 บริเวณนะคะ คือ 1 2 3 และก็ 4 บริเวณ ใน 4 บริเวณตรงนี้เนี่ยเมื่อรวมกันแล้วต้องเป็น 20 ในที่นี้เราไม่สามารถจะบอกได้ว่า เอ๊ะ ตรงนี้มันจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ตรงนี้เท่าไหร่ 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 ถ้าแบบนี้เราจะผ่านไปก่อนนะคะ ทำนองเดียวกันกับจำนวนสมาชิกของเซต B นะคะ ก็คือวงกลมสีเขียวตรงนี้ต้องมี 25 จำนวนสมาชิกของเซต C ก็คือสีม่วงตรงนี้ต้องมีสมาชิกเท่ากับ 15 เราใส่ไม่ได้เราผ่านไปก่อนนะคะ มาดูตัวที่ 2 ตรงนี้นะคะ ฝั่งด้านนี้จำนวนสมาชิกของ A intersect กับ B คือส่วนที่ซ้ำกันของ A กับ B เราดูสิคะ วงกลมสีแดงกับวงกลมสีเขียวซ้ำกันตรงไหน ตรงนี้กับตรงนี้เห็นไหมคะ2บริเวณ นะคะ2บริเวณนี้เมื่อรวมกันแล้วต้องเป็น 4 เหมือนเดิมเลยค่ะเราไม่รู้ว่าจะใส่ A จะใส่ตรงนี้เท่าไหร่จะใส่ตรงนี้เท่าไหร่งั้นเราผ่านไปก่อน เช่นเดียวกันกับส่วนที่ซ้ำกันของ A กับ C นะคะ A กับ C คือซ้ำกันตรงนี้ แล้วก็ B กับ C นะคะซ้ำกันตรงนี้เราใส่ไม่ได้เราผ่านไปก่อนนะคะมาดูตัวนี้เลยค่ะตัวสุดท้ายตัวนี้นะคะจำนวนสมาชิกของ A intersect B intersect C คือส่วนที่ซ้ำกันของทั้ง3เซต ส่วนที่ซ้ำกันของทั้ง3เซตก็คือตรงนี้ คือตรงนี้ ถ้าใครดูช่อง 7 ตรงบริเวณนี้ก็คือส่วนที่เขาใส่เป็นเลข7นะคะนี่คือ ส่วนที่ซ้ำกันของทั้ง3เซต โจทย์บอกว่ามีค่าเป็นเท่าไหร่คะโจทย์บอกมีค่าเป็น2เพราะนั้นเราใส่เลข2ได้ก่อนเลยค่ะ นะเป็นช่อง2ทีวีเพื่อคุณไม่ใช่ช่อง7สีทีวีเพื่อคุณและ จากนั้นเราก็ค่อยๆไล่นะคะเมื่อเรารู้ตรงนี้เมื่อกี้นี้เราบอกว่า ส่วนที่ซ้ำกันของ A กับ B คือ4ถูกไหมคะเพราะฉะนั้น2ช่องนี้เมื่อรวมกันต้องเป็น4แต่ตรงนี้ไปแล้ว2ที่เหลือตรงนี้ต้องเป็นเท่าไหร่ล่ะคะ ก็ต้องเป็น2ใช่ไหมคะจากนั้น A กับ C ซ้ำกัน6นะคะเมื่อตรงนี้ไป2ส่วนที่เหลือตรงนี้ก็คือ4นะคะ B กับ C ซ้ำกัน8ตรงนี้ไปแล้ว2ที่เหลือตรงนี้เท่าไหร่เอ่ย6นั่นเอง ทีนี้เราก็เริ่มมาดูวงกลม A นะคะ วงกลม A มีสมาชิกอยู่20ตอนนี้ไปแล้ว4 2 2คือ8เหลืออีกเท่าไหร่ถึงครบ20คะ12ใช่ไหมคะ12มาดูวงกลม B บ้างตอนนี้วงกลม B ไปแล้ว6 2 2คือ10แต่วงกลม B มีสมาชิกอยู่25เพราะฉะนั้นตรงนี้เหลือเท่าไหร่คะ ก็เหลือ15นั่นเองนะคะ สุดท้ายแล้วมาดูวงกลม C นะคะ วงกลม C 6 2 4คือ12แต่วงกลม C นั้นมี15ก็เหลืออีก3ทีนี้โจทย์ต้องการอะไรคะจำนวนสมาชิกของเซต A ลบกับ B union C เซต B union C คือเอา B กับ C เนี่ยมารวมกันก็คือนี่คือทั้งหมดนี้นะคะ ตรงนี้คือ B union C เซต A ลบกับ B union C คือเอาที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B union C ตรงไหนเอ่ยเด็กๆมองเห็นไหม ตรงไหนที่อยู่ใน A แต่ไม่อยู่ใน B union C คะ ชัดเจนนะคะก็คือตำแหน่งนี้คือ12เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้ก็สามารถตอบได้แล้วค่ะโดยใช้แผนภาพเวนออยเลอร์ตอบได้ว่า จำนวนสมาชิกของ A ลบ B ยูเนียน C ก็คือ 12 นั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะสำหรับโจทย์ข้อนี้เป็นโจทย์พื้นฐานนะคะ ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของแผนภาพของเวนออยเลอร์ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับน้องๆ หนูๆ ที่กำลังศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเซตแล้วก็แผนภาพของเวนออยเลอร์กันอยู่ หากชื่นชอบนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาด สาระและก็ความรู้ดีๆ ที่จะมานำเสนอต่อไป หากอยากจะให้ทำคลิปอะไรนะคะ สามารถเขียนคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ